ซีรีส์ Assassin's Creed นะครับเป็นซีรีส์ที่เคยเป็นเกมโปรดของผมเมื่อตอนสมัยที่อยู่เรียนสักประมาณช่วงมัธยมต้นนะครับแล้วก็แบบช่วงนั้นเนี่ยผมว้าวมากที่เกม Assassin เนี่ยสามารถปีนป่ายได้สามารถ free running สามารถลอบสังหารแบบมีความสนุกในรูปแบบของ Assassin นะครับแต่ว่าผมก็เลิกเล่นมันไปตั้งแต่ตอนที่ภาคล่าสุดก็คือ Assassin's Creed Unity นั่นเองนะครับแล้วก็สักช่วง สองพันยี่สิบ กว่าๆนะครับผมก็ได้ซื้อ Assassin's Creed ภาค Syndicate มาลองเล่นก็เป็นภาคต่อของ Unity นั่นแหละจากปี สองพันสิบสี่ แต่ก็ Assassin's Creed เนี่ยหลังจากภาค Syndicate ขึ้นไปก็เปลี่ยนตัวเองเป็นแนว อาร์ พี จี มีเลเวลเข้ามาเกี่ยวแล้วก็ระบบ gameplay เนี่ยก็ได้โดนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงคือเน้นบู๊เน้นแอคชั่นแล้วก็เน้น อาร์ พี จี จนไม่หลงเหลือความเป็น Assassin's Creed ที่ผมแบบว่าอืมนักฆ่ามันจะต้องแบบลอบสังหารใช่ไหมมันจะต้อง stealth มันจะต้องมีลูกเล่นแบบนักฆ่าใช่ไหมแต่รอบนี้มันเหมือนกลายเป็นเราไม่ใช่นักฆ่าไปแล้วเรากลายเป็นนักรบไปแล้วนะสำหรับ Assassin ก็จริงๆผมก็ตามข่าวเกมนี้ได้ฟังอยู่ตลอดนะครับว่าเอ่อ Assassin แต่ละภาคเนี่ยมันออกมาแล้วเป็นยังไงรีวิวเป็นยังไงเกมมี gameplay แบบไหนเนื้อเรื่องอะไรยังไงนะครับจริงๆผมก็เป็นแฟน Assassin's Creed แต่เป็นแฟนในยุคแบบยุคเก่านะครับแต่ถ้าไอเรื่องยุคใหม่ของ Assassin เนี่ยผมก็ไม่ได้แตะมันเลยนะมีแต่ตามข่าวอย่างเดียวก็มาจนถึงภาคล่าสุดนี้นะครับก็คือ Assassin's Creed ภาคเอ่อ Shadow ที่เป็นอยู่ในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ธีมทุกอย่างเนี่ยเป็นญี่ปุ่นหมดเลยเพราะว่าอยู่ในเมืองญี่ปุ่นนะเนาะแต่ด้วยเนื่องจากกระแสลบของ Ubisoft นะครับที่ทำเกมอื่นออกมาแล้วมันคุณภาพไม่ได้มาตรฐานมันไม่ถึงที่ Ubisoft เคยทำไว้เนี่ยคนเขาจับตามองว่าถ้าเกิดว่าเกมอื่นๆออกมาแบบในรูปแบบที่มันแบบไม่ดีแล้วเนี่ย Assassin's Creed ภาคล่าสุดที่กำลังจะออกเนี่ยจะมีกระแสตอบรับที่อาจจะแย่ก็ได้นะครับก็คือคนกังวลว่า Assassin's Creed เนี่ยมันเหมือนเป็นเกมสุดท้ายเกมฟอร์มยักษ์สุดท้ายแล้วที่ทาง Ubisoft เนี่ยมีถืออยู่ในมือณตอนนี้นะครับและถ้า Assassin's Creed เนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ Ubisoft เนี่ยเจอปัญหาหนักได้นะครับแบบว่าอาจจะล้มละลายก็ได้หรืออาจจะขาดทุนย่อยยับจนแทบจะไม่มีทุนจะไปสร้างเกมอื่นหรือภาคต่อก็ได้มาพูดถึง Assassin's Creed ว่าภาค Shadow เนี้ยมันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็คิดว่าจากตัวอย่างจากที่สื่อรีวิวตอนนี้ที่มี gameplay มีตัวอย่างให้ดูเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงก็ด้วยธีมนะครับมันเป็นญี่ปุ่นเนาะก็จะมีความ feel คล้ายๆกับเกมที่เคยออกไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับนั่นก็คือ Ghost of Tsushima นะซึ่ง Ghost of Tsushima เนี่ยเขาตั้งใจจะเหมือนกับมีแรงบันดาลใจเป็น Assassin's Creed อยู่แล้วเนาะจะมีความเป็นแบบนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบลอบเร้นมีการลอบเร้นมีการแอคชั่นบ้างนะครับแล้วก็มันคือสามารถเลือกได้ว่าเราจะลอบเร้นหรือจะ บู๊เลยก็ได้เนาะมันได้ทั้งคู่แต่ก็ถ้าบู๊มันก็จะมีความลำบากต้องใช้ฝีมือนิดนึงในการสู้อะไรเงี้ยแต่ถ้าลอบเร้นเราก็จะสามารถตัดกำลังได้อะไรเงี้ยช่วยลดภาระตอนเกิด stealth แตกเนี่ยก็จะลดคู่ต่อสู้ไปได้อยู่ประมาณนึงนะครับจากที่เรา stealth ไปนั่นเอง Assassin's Creed Shadow มันก็จะมีความคล้ายกับ Assassin's Creed ภาค Syndicate อยู่เหมือนกันนะครับก็คือที่ตัวละครเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้สองตัวละครเป็น แบ่งชายหญิงเหมือนกันเลยเหมือนกับภาค Syndicate นะครับแต่ว่า Syndicate นะมันเหมือนกับว่าเราจะเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ยความสามารถมันก็จะมีค่อนข้างที่จะเหมือนกันหมดแต่รอบนี้นะครับจากที่ผมได้ดูเขาโชว์ตัวอย่างที่มีคนพรีวิวมีรีวิวแบบคร่าวๆที่ไปเล่นเกมจากทางที่ Ubisoft เชิญไปเล่นตัวอย่าง demo อะไรเงี้ยผมก็เท่าที่ดูคือตอนนี้ตัวละครอย่างยาสึเกะที่เป็นซามูไรใช่ไหมครับที่เป็นซามูไรผิวดำก็จะมีความสามารถเอาง่ายๆเหมือนตัวละครเอกใน Ghost of Tsushima นะครับก็เหมือนกันเลยเหมือนกับพระเอกในเกม Ghost of เลยนะครับก็คือจะเป็นซามูไรใช่ไหมแล้วก็สามารถใช้ช่วงท่าดาบฟันต่อสู้เป็นซามูไรเหมือนกับตัวเกมของ Ghost of Tsushima เลยประมาณนั้นเลยแล้วทุกอย่าง ยู ไอ ระบบ gameplay เท่าที่ผมเห็นนะครับก็มีความคล้ายแต่ด้วยธีมผมเข้าใจนะว่ามันเป็นญี่ปุ่นก็เลยเอ่อ ยู ไอ ทุกอย่างการดีไซน์มันก็จะมีความคล้ายกันนะครับแต่ว่า Assassin's Creed เนี่ยจะมีความมี detail มีลูกเล่นมีแอนิเมชันที่แบบว่าละเอียดกว่าเนาะมันก็เป็นเกมใหม่อะในเกมตอนนี้มันเป็นเกมของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะกว่า Ghost of Tsushima แต่ข้อเสียของตัวละครชายที่เป็นยาสึเกะที่เป็นซามูไรนะครับก็ชัดเจนก็คือเขาแบ่งเลยว่าคนที่เป็นซามูไรที่เป็นยาสึเกะตัวเอกพระเอกของเราเนี่ยจะไม่สามารถปีนป่ายได้คล่องแคล่วเหมือนกับฝั่งของผู้หญิงนะครับก็คือเป็น Assassin's Creed ที่แบบว่าไม่ค่อยจะเป็น Assassin's Creed เท่าไหร่นะฮะก็คือแบบออกจะเป็นแนวซามูไรซะมากกว่านะไม่ค่อยเป็น Assassin แต่ส่วนคนที่เป็น Assassin จริงๆอ่ะคือน้องโนเอะของเรานะครับก็คือเป็นตัวเอกหญิงที่เราจะได้เล่นในภาค Shadow นะฮะโนเอะเนี่ยจะทำได้ทุกอย่างเลยนะครับก็จะตรงข้ามกับยาสึเกะเลยก็คือความสามารถของน้องเขาเนี่ยจะสามารถที่จะปีนป่ายโลดโผนตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยลอบเร้นมีลูกเล่นมีของเล่นนะครับมีทุกอย่างเหมาะกับการลอบเร้นมากๆนะครับแต่ข้อเสียของน้องโนเอะก็คือการสู้แบบซึ่งซึ่งหน้าสู้แบบซามูไรนะครับก็คือสู้แบบตรงๆเลย action บู๊เลยน้องโนเอะเขาจะแบบว่ามีความบอบบางนะครับไม่ค่อยถึกทนเหมือนกับยาสึเกะก็คือพูดง่ายๆโนเอะเนี่ยจะไม่เหมาะกับการใช้ในการสู้ประจันหน้าแบบตรงๆนะครับจะเหมาะกับเป็น assassin เป็นการลอบฆ่าซะมากกว่าส่วนยาสึเกะเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับว่าเอ่อลอบเร้นก็ได้อยู่นะครับแต่มันก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเร็วไม่ค่อยคล่องแคล่วอะไรเงี้ยเพราะเขาใส่ชุดเกราะใส่แบบซามูไรอะไรเงี้ยมันมันไม่ถนัดในในตัวเกมอะที่ผมเห็นนะครับก็จะเหมาะกับการฟันตรงๆสู้ตรงๆแล้วผมก็ไปหาดูเรื่อยๆนะครับตัวอย่าง gameplay ตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยดูเขาเล่นว่าระบบอะไรบ้างนะครับที่มันดูแบบอุ๊ยมันแปลกตาแปลกใหม่ซึ่งที่ผมเห็นมันก็อืมคือพูดไงดีอะมันค่อนข้างที่จะเหมือน Ghost of Tsushima เกือบซะทั้งหมดเลยแต่มันก็จะมีของของตัวเองอยู่บ้างนะครับระบบการต่อสู้ของตัวเองระบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่มันแบบดูรวมๆแล้วมันเหมือนน่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะก็ได้แต่ฟังเขาแบบรีวิวว่าไปลองคนที่ไปลองเล่นมาแล้วเออมันเป็นยังไงแล้ว gameplay หน้าตามันเป็นยังไงมันมีระบบอะไรยังไงแค่นั้นคือมันก็ผมก็พูดยากนะว่าเกมนี้มันจะออกมาดีแค่ไหนนะครับแต่ก็ด้วยองค์รวมๆที่ผมดูภาพดูจาก Gameplay ภาพแอนิเมชันไอเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าจะยังไงนะ แต่เห็นเขาเหมือนบอกว่าเนื้อเรื่องนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะ แบบมี lore มีที่มาที่ไป แล้วก็มีความเข้มข้นนะครับในแบบสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมาดูกันว่าทาง Ubisoft เนี่ยเขาจะทำการบ้านเกี่ยวกับงานศิลป์ญี่ปุ่น วัฒนธรรมญี่ปุ่น หรืออะไรที่แบบว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะดีหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า Ubisoft ก็เป็นบริษัทที่เอ่อเป็นฝั่งจากยุโรปนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าจะทำการบ้านเรื่องวัฒนธรรมของชาวเอเชียได้ดีหรือฝั่งญี่ปุ่นได้ดีหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูว่าเกมจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็สรุปมันคือ Assassin's Creed มันเริ่มมีความเป็น Assassin's Creed มากขึ้นจากภาคก่อนๆนะครับ แต่ก็โอเคอย่าง Mirage ที่ภาคก่อนหน้านี้ก็โอเคกลับมาเป็น Assassin's Creed อยู่ประมาณนึงแล้วนะ แต่เหมือนเขาก็ได้สร้างฐานแฟนไว้แล้วไงว่าภาคยุคเก่าเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็สร้างฐานแฟนที่เป็น Assassin's Creed ที่ไว้เน้นลอบเร้นเน้นเป็น Assassin จริงๆ แต่พอเริ่มยุคใหม่ของ Assassin's Creed ตั้งแต่ภาค Origin นะครับก็ได้เปลี่ยนแปลง gameplay ไปเนาะมันก็จะมีความเป็น อาร์ พี จี มีความแอคชั่นมากขึ้น มีความลอบเร้นเนี่ยน้อยลง ซึ่งก็ทำให้ฐานแฟนเนี่ยมันมี สอง แบบนะครับก็คือชอบแอคชั่นชอบแบบว่ามีความ อาร์ พี จี มีความโอเคมีการ grinding มีการฟาร์มนะครับแล้วก็แบบ เพิ่มความสามารถเพิ่ม stack เพิ่มอะไรเงี้ยของตัวเองของตัวละครให้มันสูงขึ้น แต่มันก็ยังมีฐานแฟนแบบเก่าที่เป็น Assassin's Creed จริงๆนะครับ ที่อย่างผมเนี่ยผมก็โอเค ผมชอบ Assassin's Creed ที่แบบเป็นยุคเก่ามากกว่าที่มีไม่มี อาร์ พี จี เข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้อง เป็นเกมแบบ Stealth Action แบบยุคเก่าอ่ะของ Assassin ซึ่งภาคเนี้ยมันออกมาเอ่อรองรับทั้งสองทั้งสองระบบนะครับ ก็คือสายแบบผู้เล่นที่ชอบยุคใหม่ด้วย แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ชอบแบบสไตล์ยุคเก่าด้วยนะครับ ก็คือสามารถแบ่งเล่น สอง ตัวละครได้ คือให้เลือกเลยว่าเอออยากเล่นสไตล์ไหนก็แล้วแต่เลย แต่ก็จะมีข้อเสียนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนตัวเกมมันก็ยังออกแบบมาให้แบบว่าให้เล่น สอง ตัวละครนั่นแหละ ก็เลือกได้นะว่าอยากเล่นตัวไหนมากกว่า หรืออยากเล่นตัวอะไรมากกว่านะครับ ก็คงจะเลือกได้ แต่ก็ยังบังคับที่แบบว่าโอเค คุณก็ยังต้องเล่นอีกตัวหนึ่งละครด้วยอยู่ดี เพราะว่าความสามารถของสองคนนี้มันไม่เหมือนกัน ก็ต้องรอดูว่าเขาจะ balance เกมยังไง จะ balance ตัวละครได้ดีหรือเปล่า สลับตัดเล่นกันตอนไหนอะไรยังไงนะครับ มันก็คงจะคล้ายๆกับภาค Syndicate นั่นแหละที่มีการสลับเล่นไปมาเนาะ แต่ก็ต้องรอดูต่อไป เพราะผมก็บอกไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มาลองวิเคราะห์ดูนะว่าเอ่อ Assassin's Creed ภาคล่าสุดเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ แล้ว Assassin's Creed เนี่ยซีรีส์เนี้ยมันจะกลับมาดีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือภาคที่แล้วมันก็โอเคพอใช้ได้ แต่พอแบบกระแสตอนนี้มัน Ubisoft เขาทำเกมออกมาค่อนข้างแบบว่าเรียกได้ว่าค่อนข้างแย่อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแบบเออเรื่องอาจจะเอาสตูดิโอเอาสตูดิโอเล็กมาทำเกมใหญ่ๆ แล้วมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะแบบโอเคทำพลาดด้วย แล้วก็แบบมันพลาดติดต่อกันเนี่ย แล้วมันทำให้ Ubisoft เขาตั้งตัวไม่ทันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการขาดทุนการอะไรเงี้ย ก็เป็นภาคที่น่าสนใจครับ คือผมก็รอแหละ รอดูอยู่ว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเกมนี้ผมจะได้ลองมา เล่นด้วยตัวเองไหม ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ ก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกด Subscription แล้วกดปุ่ม Super Thanks เพื่อขอบคุณผมได้แล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ บ๊ายบาย